คนที่เหนื่อยกับชีวิต มักเหนื่อยเพราะใจยังไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลง ไม่ยอมรับสิ่งที่ผิดหวัง ไม่ยอมรับว่าบางอย่างควบคุมไม่ได้ แต่ธรรมะสอนว่า เมื่อใดที่ใจยอมรับความจริงได้ ใจจะเบา ชีวิตจะไม่เหนื่อย วันนี้ขอชวนคุณฟังธรรมะลึกซึ้งว่าทำไมการยอมรับความจริง จึงทำให้ใจสงบ และพาเราออกจากความเหนื่อยที่แบกไว้ ทุกข์มาก เพราะใจไม่ยอมรับ ยึดอดีตทั้งที่มันจบไปแล้ว อยากให้คนรักเหมือนเดิม ทั้งที่เขาเปลี่ยนไป อยากให้งานราบรื่น ทั้งที่ทุกงานมีปัญหา อยากให้ชีวิตไร้อุปสรรค ทั้งที่ชีวิตไม่เคยมีแบบนั้น ธรรมะสอนว่า เมื่อใจยอมรับความจริง ใจจะหยุดดิ้น หยุดฝืน หยุดคาดหวัง หยุดอยากควบคุมทุกสิ่ง คนที่เข้าใจธรรมะจะมองเห็นความจริงว่า ทุกอย่างเปลี่ยนได้ ทุกคนเปลี่ยนใจได้ ทุกชีวิตมีขึ้นมีลง ไม่มีอะไรสมบูรณ์ตลอดไป ใจที่ยอมรับจะไม่ฝืนให้โลกต้องเหมือนเดิม จะไม่คาดหวังว่าใครต้องรักเหมือนเดิม จะไม่กดดันตัวเองให้อยู่ในจุดที่ไม่ไหว แต่จะวาง จะหยุด จะเบา ใจสงบ เพราะยอมรับว่านี่คือธรรมชาติ เสียใจเป็นเรื่องปกติ ผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดา ความสุขก็มาและไป ทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ธรรมะจึงสอนให้ใจเบา ปล่อยในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ปล่อยในสิ่งที่ต้องจาก ปล่อยในสิ่งที่เลยไป อยู่กับปัจจุบันอย่างรู้ทัน ใจที่ยอมรับจะไม่เหนื่อยกับชีวิต เพราะไม่แบกอดีต ไม่กังวลอนาคต ไม่ฝืนในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ สุขแท้ไม่ใช่การได้ทุกอย่าง แต่คือใจที่ยอมรับได้ทุกอย่าง ใจที่ยอมรับความจริงจะไม่เหนื่อยอีกต่อไป ธรรมะสอนให้วาง ยอมรับและเบาใจ เมื่อใจเบาใจก็สงบ สุขแท้ไม่ใช่การเปลี่ยนโลก แต่คือใจที่เข้าใจและยอมรับโลกนี้ได้